RegistAi คืออะไร ไปทำความรู้จักให้มากขึ้นกัน ระบบบริหารการลงทะเบียนอัจฉริยะ RegistAi เป็นระบบที่ช่วยจัดการการลงทะเบียนทุกรูปแบบ เช่นการลงทะเบียนเข้าร่วมสัมมนา การลงทะเบียนเข้าสอบ หรือการลงทะเบียนเข้าร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ ระบบของเราทำงานผ่าน Cloud Hosting ที่สามารถใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์หรือแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติม ทำไมจึงต้องมีระบบลงทะเบียน ลองนึกภาพปัญหาในการลงทะเบียนแต่ละครั้งดูสิ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บข้อมูลที่ไม่เป็นระบบ ข้อมูลซ้ำซ้อน ความล่าช้าในการลงทะเบียนหน้างาน หรือแม้กระทั่งการไม่มีอีเมลแจ้งเตือนเมื่อลงทะเบียนสำเร็จ เพราะการจัดการการลงทะเบียนที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือไม่มีเครื่องมือที่ช่วยจัดการปัญหา ซึ่งระบบ RegistAi จะเข้ามาช่วยจัดการปัญหาเหล่านี้ของท่านให้หมดไป อย่ารอช้า ไปดูกันเลยว่าระบบ RegistAi มีฟีเจอร์อะไรบ้าง เพื่อช่วยท่านในการจัดการปัญหาเหล่านี้ แบบฟอร์มที่ใช้สำหรับการลงทะเบียน สามารถสร้างได้ไม่จำกัด อีกทั้งยังรองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ประเภทการลงทะเบียน ในกรณีที่โครงการของท่านต้องการแยกประเภทการลงทะเบียน สามารถกำหนดประเภทการลงทะเบียนได้ อัตราค่าลงทะเบียน สามารถกำหนดอัตราค่าลงทะเบียนตามประเภทการลงทะเบียนและโปรโมชั่น เช่น Early Bird การชำระเงิน ระบบของเรารองรับการชำระเงินทั้งหมด สี่ รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง การชำระเงินสดหน้างานสำหรับการ Walk-in สอง การชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสของธนาคาร สาม การชำระเงินแบบโอนเงิน Bank Transfer ผ่าน Mobile Banking สี่ การชำระเงินผ่าน Payment Gateway หากท่านต้องการดูรายงานสถิติต่างๆ ระบบของเรามีการแสดงสถิติต่างๆ ผ่านแดชบอร์ด นอกจากนั้นยังสามารถสร้างแบบประเมิน หรือแบบสอบถามหลังสิ้นสุดการทำกิจกรรม อีกทั้งยังออกรายงานต่างๆ ได้ เช่น รายชื่อผู้ลงทะเบียน รายชื่อผู้เข้าร่วมงาน ใบประกาศนียบัตร และใบเซ็นชื่อ และนอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มฟีเจอร์อื่น ๆ ได้ เช่น กิจกรรมจับรางวัล Lucky Draw สำหรับโครงการที่มีกิจกรรมแจกรางวัลให้กับผู้เข้าร่วม การสร้างวิดีโอ rerun เพื่อดูย้อนหลังหรือเพื่อใช้สำหรับการเรียน และยังมีฟีเจอร์ Pre-Test Post-Test เพื่อให้ท่านทดสอบผู้เข้าเรียน โดยสามารถดูสรุปผลได้ผ่านแดชบอร์ด สำหรับขั้นตอนในการลงทะเบียนมีเพียง หก ขั้นตอนเท่านั้น หนึ่ง ลงทะเบียน เลือกลงทะเบียนตามโครงการที่ต้องการเข้าร่วม สอง ตรวจสอบอีเมล เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ ระบบจะส่งอีเมลแจ้งชำระเงินในกรณีที่มีค่าลงทะเบียน สาม พิมพ์ใบแจ้งชำระเงิน สามารถพิมพ์แบบฟอร์มแจ้งชำระเงินได้ผ่านทางหน้าจอลงทะเบียนและอีเมล สี่ ชำระเงิน ชำระเงินตามอัตราค่าลงทะเบียน ห้า แนบหลักฐานการชำระเงิน โดยการอัปโหลดหลักฐานการชำระเงินในระบบ หก พิมพ์ใบตอบรับการลงทะเบียน หรือบันทึกหน้าจอ คิว อาร์ Code เพื่อใช้สแกนเข้าร่วมงาน จะเห็นได้ว่าระบบ RegistAi ครอบคลุมทุกเรื่องในการลงทะเบียน หากท่านใดต้องการตัวช่วยในการจัดการปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในการลงทะเบียนของท่าน สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่อีเมล i regis at igenco dot co dot th.